ก่อนหน้านี้หนูอยู่ต่างประเทศค่ะอกหักมาก็เลยกลับมาที่ไทย
อืม
เพื่อนก็เลยแนะนำผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะว่าแบบว่าเออลองคุยดูไหมอะไรเงี้ยเนี่ยคือแบบเหมือนกันรู้หน้าไม่รู้ใจอะค่ะ
ค่ะ อืม
พออยู่กันไปเรื่อยๆก็มีวันหนึ่งที่เป็นวันเกิดเพื่อนสนิทเลยที่เราต้องออกไปหาเขา
ค่ะ
ก็เหมือนมีการทะเลาะกันเขาก็พูดว่างั้นไม่ต้องไปแล้วอะไรเงี้ยวิ่งไปขวางประตูแล้วก็หยิบคัตเตอร์มาจะทำร้ายร่างกายตัวเองเราก็ตกใจเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
เฮ้ย ค่ะ
มันก็เลยมาเกิดเหตุการณ์แบบโดนทำร้ายร่างกายแทนครั้งเนี้ยเขาก็เหมือนแบบไม่พอใจกับอาหารเช้ากระชากหนูเลยอะหัวไปฟาดกับกำแพงแล้วก็ต่อยท้องแล้วก็มาบีบคอเราตอนนั้นคือแบบไม่อยากอยู่แล้วหนูบอกเอาให้ตายเลยนะเพราะฉันไม่อยากอยู่แล้วอยู่กับคนบ้าคนประสาทแบบเนี้ยเขาพูดว่าเขารู้ว่าเขาทำจุดไหนอะแล้วเราจะไม่ตาย
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทาง AmarinTV เอชดี ช่อง สามสิบสี่